BTS โบกมือลาก่อนเข้ากรม นัมจุน-แทฮยองเข้าแล้ววันนี้ เปิดข้อความสุดซึ้งอ่านแล้วน้ำตาไหล เหลือสองคนสุดท้าย จีมิน-จองกุก เตรียมตามไปที่หลังวันพรุ่งนี้ วันที่ทำเอาหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอมาถึงกันแล้วสำหรับสมาชิกวงบังทันโซยอนดันหรือ BTS จะได้เข้าไปปฏิบัติทางราชการทหารตามที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีสมาชิกทั้งสามคน คิมซอกจิน จองโฮซอก และมินยุนกิได้เข้ากันไปก่อนแล้ว จะเหลืออีกสี่คน ซึ่งก็คือคิมนัมจุน พักจีมิน คิมแทฮยอง และจอนจงกุกจะเข้าตามไปที่หลัง เดิมตอนแรกได้มีการบอกเอาไว้ว่าทั้งสี่คนจะเข้าไปพร้อมกัน แต่ล่าสุดกำหนดการใหม่ได้ออกมาแล้วว่านัมจุนและแทฮยองจะเข้าไปในสถานที่ฝึกเดียวกันในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็คือวันนี้ และตอนนี้ได้เข้ากรมกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยไม่มีพิธีอะไรสำหรับการเข้ากรมของพวกเขา เพราะต้องการเข้าไปกันแบบเงียบๆ ไม่อยากให้สื่อและอาร์มี่นั้นเข้าไปส่งกันถึงสถานที่ราชการ เพราะกลัวจะเกิดความแออัดเกิดขึ้นได้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นคิวของจีมินและจองกุกจะเข้าไปในสถานที่ฝึกเดียวกันในวันพรุ่งนี้ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ member ทุกคนจึงไปส่งนัมจุนและแทฮยองเข้ากรมกันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งเจ็ดคน โดยทั้งนี้คิมซอกจินก็ได้ออกมาโพสต์รูปฝากถึงแฟนๆ บ่งบอกให้มารู้ว่าต้อนรับเป็นอย่างดี มีการถ่ายรูปคู่กับพลทหารเจโฮปในชุดทหารสุดเท่ และยังได้รูปสามคิมด้วยกัน คิมนัมจุน คิมซอกจิน และคิมแทฮยอง ทำเอาหลายคนบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจและอบอุ่นมาก ที่มีพี่ใหญ่ของวงเข้ากรมไปก่อนแล้ว ออกมาต้อนรับน้องๆที่ตามมาที่หลัง นอกจากนี้ภาพที่ทุกคนไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เปิดเผยให้เห็นด้วยกัน คือรูปบังทันครบทั้งเจ็ดคนมาต้อนรับ member อีกสี่คนเข้ากรม หนึ่งในนั้นที่หลายคนเฝ้ารุ้นรอคอยกันมากที่สุดก็คือมินยุนกิ เพราะเจ้าตัวไม่ค่อยออกสื่อให้ใครได้เห็น แต่วันนี้มาต้อนรับและได้ถ่ายรูปกลุ่มด้วย เป็นภาพ moment และความประทับใจของบังทันที่น่ารักมากเลยจริงๆ โดยก่อนหน้าที่จะเข้ากรม นัมจุนได้มาวีเวิร์ดส่งข้อความหาถึงอาร์มี่ด้วยว่า สวัสดีทุกคน วันนี้มาถึงแล้ว ผมคิดว่ามีหลายสิ่งที่อยากจะพูด ผมได้ใช้ชีวิตอยู่กับ BTS มาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว ผมมีความสุขมาก มักจะพูดติดปากเสมอ ว่าจุดสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้น ผมไม่สงสัยเลยว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างหลังหรือไม่ ที่ซอกจินและโฮซอกเขาต้องอดทนกันมาในช่วงเวลานั้น มันทำให้ผมมีความกล้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่ได้เห็นพวกเขาทำได้ สิบแปด เดือนเป็นเวลาที่เหมือนจะยาวก็ยาวจะสั้นก็สั้น เป็นช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจ และการเรียนรู้ที่แปลกใหม่สำหรับเราทุกคน คุณสามารถจดจำใครบางคนเอาไว้ได้เสมอ อาจจะรู้สึกเหงาบ้างเป็นบางครั้ง แต่ผมคิดว่าผมเต็มไปด้วยความรักนั้นแล้ว หวังว่าพวกคุณนั้นจะเป็นแบบเดียวกัน ชีวิตของแต่ละคนอยู่ในที่ที่ของตนเอง เมื่อผมกลับมาพวกคุณก็จะยิ้มกว้างและสบายใจขึ้น ลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในอนาคต ผมรักคุณมาก หวังว่าคุณจะคิดถึงเหมือนกัน ต่อมาในช่วงเช้าวันนี้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะเข้ากรม แทฮยองก็ได้ออกมาวีเวิร์ดข้อความส่งหาถึงอาร์มี่เช่นเดียวกัน โดยได้บอกว่าผมคิดว่าจะต้องคิดถึงทุกคน จริงๆแล้วผมเสียใจที่ไม่สามารถใช้เวลาเก็บความทรงจำอันมีค่ากับอาร์มี่ได้ การไม่ได้เจออาร์มี่เป็นเรื่องที่ยากที่สุด สิบแปด เดือนเป็นเวลาที่ยาวนาน ผมจะกลับมาสุขภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นอาร์มี่โปรดดูแลตัวเองด้วย แต่ถ้าคุณกำลังมองหาความสุข ผมเตรียมอะไรเอาไว้ให้แล้ว โปรดตั้งตารอจะกลับมาสร้างความทรงจำอันล้ำค่าด้วยเหมือนเดิม ผมคิดถึงคุณจริงๆ และผมก็รักคุณ ดังนั้นโปรดรอจนกว่าจะถึงวันนั้น ผมจะกลับมาเร็วๆนี้ พร้อมกับได้แนบรูปบังทันทั้งเจ็ดคน และรูปเดี่ยวของตัวเองเอาไว้ให้อาร์มี่ดูเวลาคิดถึงอีกด้วย ทางด้านจองกุกเองแม้จะเข้ากรมในวันพรุ่งนี้ แต่เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วก็ได้มาวีเวิร์ดข้อความหาถึงอาร์มี่ด้วยเช่นเดียวกัน โดยได้ระบุว่าถึงอาร์มี่ที่รักทุกคนปลายเดือนพฤศจิกายนลมแรงมาก ผมอยากเขียนจดหมายสั้นๆหาทุกคนในเดือนธันวาคม ในเดือนธันวาคมผมจะต้องเดินทางครั้งใหม่เพื่อรับราชการทหาร ในขณะที่ผมพิมพ์ข้อความนี้รู้สึกหนักใจมาก แต่ในทางกลับกัน ผมก็นึกถึงความทรงจำอันล้ำค่ากับอาร์มี่ ดังนั้นหัวใจของผมก็เลยอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ทุกช่วงเวลาที่ผมได้ใช้กับพวกคุณเป็นช่วงเวลาที่สดใสที่สุดในชีวิต เสียงหัวเราะการสนับสนุนและความรักของอาร์มี่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณทุกการสนับสนุน สัญญาว่าจะกลับมาบนเวทีที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม หวังว่าชีวิตของอาร์มี่จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขตลอดไป ผมจะคิดถึงอย่างสุดหัวใจและระหว่างรอนั้นอย่าเจ็บอย่าป่วย รักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะ ทางนี้ก็เหลือทางจีมินคนสุดท้ายที่แม้เพิ่งจะลงรูปรวมไป แต่เห็นได้ชัดเลยว่าจีมินยังไม่ตัดผมแม้พรุ่งนี้จะต้องเข้ากรมกันแล้ว อาร์มี่หลายคนจึงบอกว่าจีมินเป็นคนที่ห่วงลูกของตัวเองมาก วอนอาร์มี่อย่าขอดูรูปจีมินตอนโกนผมกันเลย และขอให้ส่งบังทันทุกคนในใจกันอย่างปลอดภัย ไม่ไปเบียดเบียนกันอยู่ที่สถานที่ฝึก เพราะก่อนหน้านี้บังทันทั้งสี่คนได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมกัน และได้บอกเอาไว้ว่า สัญญากันนะ ขอร้องไว้อย่ามาส่ง วันเปิดประจำการของบังทันทั้งเจ็ดคนนั้น พี่จินคือวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เจโฮปวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แทฮยองและนัมจุนวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า จองกุกและจิมินวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า และยุนกิวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า